เพื่อนๆครับ เดี๋ยวเครื่องนี้นะครับทีวี SINGER นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆมาดูในส่วนของวงจร เอ บี แอล ที่มันมีปัญหาอยู่นะครับ มีไฟกระโดดแป๊ะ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  ก่อนหน้านี้ผมได้ทำการเปลี่ยนในส่วนของเจ้าไฟแบกนะครับ ซึ่งไฟแบกไฟรั่วนะครับ ผมได้ทำการเปลี่ยน ถ้าเกิดว่า ก่อนหน้านี้ไม่เกิดอาการภาพจางแบบนี้นะครับ ภาพจางแบบนี้ ก็จะไม่มีคลิปนี้เลยนะครับ ก็พอดีว่ามันมีอาการภาพจางแบบนี้ ทีนี้ภาพภาพมันจางมากนะครับ เจือจางนะครับ <laughs> มันพอใส่เกลือมาเลยโอ้ นี่นะครับ ก็ อาการที่เป็นไฟแบกเสียนะครับ ทีนี้ มันก็มักจะมี R ที่มันขาดมันไหม้ไปด้วยนะครับ ในเส้นทาง เอ บี แอล ผมก็ใส่ไฟแบกเข้าไปนะครับ แล้วทีนี้ผมก็มาเห็นไฟมันกระโดดแป๊ะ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 อยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนนะมาดูมาดูมาดู ผมไม่เห็นเลยนะที่แรกนะมันบังอยู่เนี่ยอะไรมันยืนอยู่แบบนี้ ผมก็ไม่เห็นว่า R มันจะขาดนะ ไม่ไม่เห็นการขาดของเจ้าตัวต้านทาน ตัวเล็กเลยนะครับ นี่ดูนะครับ นี่นะครับ มันมีมี C มีอะไรบังอยู่ แต่พอผมเสียบปลั๊กแล้วมันเป็นไฟกระโดดนะครับ นี่กระโดดแป๊บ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 นะครับนะเออผมถึงมาเห็นยังไง มันบังอยู่ <laughs> มันอยู่ มันอยู่แบบนี้ถึงเห็นนะครับเนี่ย นั่นโอ้นะครับ มันจะส่งผลให้เป็นภาพจางๆนะครับตัวนี้ ภาพมันจะเลือนลาง มันจะจางๆหน่อย ใส่ไฟแบกเข้าไปก็จะเป็นภาพจางๆนะครับ ไฟแบกที่เสียมันเสียในลักษณะของไฟมันรั่วนะครับ ที่ได้เปลี่ยนไฟแบกนะครับ แล้วทีนี้ พอขั้นตอนนี้ผมไม่ได้บันทึกไว้นะครับ ตอนที่ค้นหาแล้วเพราะมันเห็นเลย ทรานซิสเตอร์ฮอมันพังแล้วก็ใส่ทรานซิสเตอร์ฮอเข้าไปแล้วมีไฟรั่วออกมา ก็เลยได้ทำการเปลี่ยนไฟแบกแล้วก็เลยมาเห็นในส่วนของไอ้เจ้าตัวต้านทานตัวนี้มันกระโดดนะครับ เป็นไฟกระโดดแป๊บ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  ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นที่สนใจของเพื่อนๆที่กำลังซ่อมทีวีรุ่นเก่าอยู่นะครับ ก็เลยมาบันทึกวิดีโอให้เพื่อนดูนะครับต้านทานตัวนี้มันจะค่าเท่าไหร่เนี่ยก็คงจะต้องเอาออกมาดู เราลองตัดแบบนี้เลยนะครับ โอ้นี่ไงครับ หนึ่ง เค นะครับ หนึ่ง เค น้ำตาลดำแดงนะครับ ตัวที่มันมีไฟกระโดดอยู่เนี่ย หนึ่ง เค นะครับ เพราะว่ามันกระโดดด้านด้านบนนี้นะครับ เนี่ย ด้านนี้ไม่โดดเลยนะครับ ก็เลยยังมองเห็นสีอยู่นะครับ เพื่อนๆที่กำลังลองทดสอบการอ่านค่า R ก็ อันดำแดง นะครับ มันเป็น หนึ่ง เค นะครับตัวนี้ โอ้แจ๋วจริงๆเลย เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนดูนะครับ ทีนี้ มันจะ ยังกระโดดอยู่ไหมนะ เป็นแบบนั้นนะ เดี๋ยวดูใกล้ๆกันเลยนะครับ มันจะเห็นไหม อ่าตัวนี้มันหนึ่งส่วนแปดวัตต์นะครับเนี่ยเล็กมากนะครับ หนึ่ง เค นะครับตัวนี้เดี๋ยวเอาตัว หนึ่ง เค ตัวใหม่ใส่ลองดูนะครับ มันจะเป็นยังไงนะ ทีนี้ก็เนี่ยนะครับนะ หนึ่ง เค นะครับ ก็จะใส่เข้าไปแล้วมาดูว่า มันจะยังมีไฟกระโดดหรือไม่อย่างไรนะครับตัวนี้ อยู่ตำแหน่งนี้นะครับตำแหน่งสี่ห้าหนึ่งนะครับ สี่ห้าหนึ่ง เป็น เอ บี แอล นะตัวนี้ มันแตกแล้วมันก็มีไฟกระโดดนะครับ นี่นะครับ ได้ทำการเอาตัวต้านทาน หนึ่ง เค ใส่เข้าไปนะครับ แล้วทีนี้ก็จะดำเนินการเสียบปลั๊กไฟนะครับเพื่อที่จะดูว่าจะมี ไฟแตกไหมนะครับ ไม่มีแล้วนะครับเดี๋ยวนี้เครื่องทำงานนะครับ อืมนะครับ ก็ยังไม่ดีนะครับเวลานี้ภาพค่อนข้างจางมากๆเลยหรือว่าจะเป็นที่ทรานซิสเตอร์เสียผมก็ยังไม่ได้ดูเลยเห็นแต่อาขาดนะ นะครับก็พอดีเห็นเป็นทรานซิสเตอร์ตัวนี้ขาดด้วยนะครับ เห็นไหมครับ ขา B ขา B ตรงนี้นะครับ B C E นะครับ นะครับสีดำมาจับขา B แล้วก็วัดมาที่ C ก็ไม่เห็นเลย วัดมาที่ E ก็ไม่เห็นเลยนะครับ ตัวนี้เสียด้วยนะครับทรานซิสเตอร์ตัวนี้ขาดนะครับนะ โอ้สิบแปดนาฬิกาโดยประมาณแล้วนะครับของวันที่ วันที่สิบนะครับวันนี้นะครับ สิบมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับเดี๋ยวผมไปหาทรานซิสเตอร์ตัวนี้มาใส่ก่อนนะครับนะ วันนี้รู้สึกเพลียๆเพราะว่าอากาศร้อนมากนะครับ นะครับทรานซิสเตอร์นะครับ มันจะขึ้นแบบนี้นะครับเพื่อนๆเป็นชนิด เอ็น พี เอ็น นะครับ ขึ้นแบบนี้นะครับ มาขานี้ก็ต้องขึ้นแบบนี้นะครับ ตัวเดิมไม่ได้การเลยนะครับ มันขาดไปแล้วนะครับไม่ขึ้นเลย ไม่ขึ้นเลยนะครับ ตัวนี้ก็เรียกว่าขาดนะครับ ทรานซิสเตอร์นี่มันจะเสียได้หลายแบบเลยนะครับ เพื่อนๆก็จำวิธีที่มันดีไว้นะครับตัวมันดีไว้นะครับถ้านอกเหนือจากตัวมันดีแล้วเสียหมดเลยนะครับเพื่อน บางคนก็ไปจำแต่ว่าตัวไหนมันเสียนะครับ ถ้าเราไปจำตัวมันเสียอาการเสียของทรานซิสเตอร์เนี่ย มันเสียไม่เหมือนกันนะสิทีนี้ เออเราต้องจำตัวที่มันดีไว้ก่อนนะครับ อาจจะต้องหัดวัดพวกทรานซิสเตอร์นะครับ พอวัดเป็นแล้วเนี่ย เราก็จะรู้ว่าตัวไหนมันดีนะครับ ถ้าตัวไหนมันดีแล้วปุ๊บนอกเหนือจากตัวที่มันดีแล้วเคยเคยแตกแตกต่างไปจากตัวที่มันดีมันก็เสียทันทีเลยแหละครับ นะครับ วิธีการจำผมใช้แบบนั้นนะ ส่วนมากแล้วก็จะไปจำวิธีการเสียของมัน จำลักษณะการเสียของมัน พอไปจำลักษณะของการเสียของมันแล้วเนี่ย มันจะทำให้เปลืองหน่วยความจำในสมองเรานะครับ มันเป็นแบบนั้นนะครับเพื่อนนะ ลองลองดูนะครับ เพราะว่าหลายคนจำจำตัวเสียนะครับ ไม่ค่อยจำตัวดี ก็เลยค่อนข้างที่จะใช้หน่วยความจำเยอะเกินไปครับ แบบเดียวกันกับเราจำแต่คนไม่ดีกับชีวิตเรานั่นแหละครับ ส่วนมากมันก็มีแต่คนไม่ดีทีนี้ คนดีมีไม่กี่คน เพราะว่าเราไปจำแต่คนที่ไม่ดีไอ้ตัวนี้ก็ไม่เกี่ยวกับงานนะครับตัวนี้ <laughs> อ่ะเดี๋ยวผมดู เมื่อกี้ไม่ได้นะครับ R ขาดเปลี่ยน R แล้วไม่ได้ เพราะว่าทรานซิสเตอร์มันขาดอยู่ แล้วเวลานี้ผมก็เปลี่ยนทรานซิสเตอร์เข้าไปที่เรียบร้อยแล้ว มันจะเป็นยังไงเนาะทีนี้เนี่ยไฟกระโดดก็ไม่มีแล้วเออ มันน่าจะดีขึ้นนะนะ เพราะว่าตัวหนังสือมันก็เริ่มชัดขึ้นแล้วล่ะนะครับจำเราบอกโอ้ ชัดเจนเลยเอาโอเคนะครับ เดี๋ยวเพื่อนดูภาพกันนะครับ ครับ นี่ก็เข้มขึ้นมากเลยนะครับ เข้มขึ้นมากเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวนี้ก็ค่ำแล้วด้วยนะครับ ตะวันตกดินแล้วด้วย มันก็เลยมืด แล้วทีนี้ก็ภาพก็เข้มขึ้นมาด้วย ก็เลยชัดไปใหญ่เลยครับทีนี้ โอ้โห สุดยอดมากเลยนะครับสำหรับทีวีเครื่องนี้นะครับ ดู เอ บี แอล นะครับเพื่อนๆ แล้วช่างวิทย์ก็คงจะต้องลาจากไปแล้วล่ะนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็เมื่อยหลายพี่น้องเอ้ยมันแดดมันหอนแห้งนะครับ ลาจากไปนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ